สวัสดีครับ วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ เราจะมาเทสกบกระโดดนะครับ พล by ยาลำปางนะครับ นะ ตัว body นะครับนพลนะครับเป็นคนทำนะครับ ส่วน การวางลวดการทำสีนะครับ แล้วก็การ test ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนยาลำปางนะครับ เป็นคนทำทั้งหมดนะครับ เป็นกบ ราคาประหยัดนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกบยาลำปางนะครับ ลายเซ็นเป็นของนพลนะครับ ผู้ทำ body นะครับ เดี๋ยวเรามาชม action นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ขอช้าๆนะครับ ขอไวๆนะครับ ขอไวๆนะครับ นะครับชั้นสวยงามนะครับ โอเคนะครับสำหรับเทสเหยื่อตัวนี้นะครับ เหยื่อ นพล by ยาลำปางนะครับ